สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอัปเดตกันนิดนึงนะคะ ปีนี้เป็นปีเสือนะคะ ทีนี้ เสือ ภาษาอังกฤษพูดว่ายังไง เสือ ภาษาอังกฤษเราจะพูดว่า tiger เสือ tiger อย่าลืมนะคะ ปีนี้ปีเสือ ก็คิดว่าน่าจะเป็นปีเสือทอง แล้วอย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม จะขอบคุณมากเลยค่ะ เสือ พูดภาษาอังกฤษคือ tiger เสือ tiger สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ